สำหรับใครที่มองหาเว็บไซต์ขายโค้ด PB และ ไอ ดี ราคาถูกและยังมีบริการปั๊มรหัส PB หลากหลายรูปแบบนะครับ บางย่าแนะนำเว็บไซต์ Inback ครับผม ไม่โกงไม่เกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
สวัสดีครับผมอยู่ผม YaTalibn นะครับผมก็วันนี้เรามาไล่จับกับพี่ไอซ์และก็พี่บอลนะครับผมฮัลโหล
เย่
พี่ไอซ์อ่านะครับ
ครับ
ฝั่งนั้นสองตาลิบันแปดครับมาดูกันว่าฝั่งไหนจะชนะ
แม่งแม่งเอาเปรียบกูไอ้
ไม่น่าถามนะมึงนะ
ไม่
ไหนจะชนะ
เรามีหน้าที่หนีอย่างเดียวไงเข้าใจป่ะ โอเคกดพี่ ความหวังหมู่บ้านกด นะ
เออ
โอเคครับผม โชว์หน่อยโชว์ให้ดูความหมู่บ้าน
อย่าบักหน้าอย่าบักหน้า
ไม่บักพี่ตาลิบันไม่บักไม่เกรียนแม็กลงไปดิไปอยู่กับไอ้นั้นอ่ะเออ
ไปดักไปดักเร็วไปดักเร็ว
ไปไป ไปให้หมด
เข้าไป
ที่เหลือไปแอบตามปกติให้หมดมาเร็วมาเร็วขึ้นมา
สุดสุดเฮ้ยเฮ้ยเชื่อไม่โดนเฮ้ย
เอ้ย ฟันโดนไอ้เหี้ย
เร็วเร็ว
เฮ้ย
ช่วยกันดีลงมาก่อนแบ็คช่วยลงมาก่อนแบ็คกับวานิลาลงมาก่อนอาร์มาโดมา
จุ๊บ ฟัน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 
ฟันให้โดน เอ้ยมึงทำอะไรกันมึงทำอะไร
ไม่รู้มันพี่เด็กเล่นอะไรกันไม่รู้
แต่ไอสัตว์จะบักแหละ
จัดการพี่ไอ้พวกบั๊กเนี่ยอย่าให้มันอยู่ในสังคมมันขี้โกง
กูเห็นเลยมึงอ่ะไอเบเล่
ไปเล่อะไรพี่
ไอเบเล่
อย่าไล่ผมพี่อย่าไล่ผมโอ้ยอย่าไล่ผม
อี
ไปเล่ผมหลุดตั้งนานแล้วพี่ไอ้ฟัน
กูฟันมึงตอนไหนวะ
<laughs> ตอนนั้นแหละพี่
แม่งมั่วไอ้เหี้ย
อีซันตาคลอส
ย่ามึง เฮ้ย มึงก็จะพยายามก็พยายามจะบักกันนะ
ซันตาคลอส ไม่
เออแม็กพยายามเยอะเด็กสมัยนี้พี่มันมีความพยายามเยอะ
ไม่
กูรู้ไอ้ย่ามึงบักแล้ว กูเห็นมึงไอ้เหี้ยเบเล่มึง
เอ้ยสัตว์ double kill ครับผม
ลงมาเดี๋ยวนี้ มึงลงมาเดี๋ยวนี้เบเล่
<laughs> ข้าคือพลเอกประหยัดขอประกาศว่า
ไอ้เบเล่มึงลงมา ไอ้เบเล่
อืม
ไอ้มานี่หน่อยไอ้ไอ้มาช่วยกูหน่อย
เออเออ ได้ได้ได้
ไอ้เบเล่นี่ไอ้เบเล่ยืนอยู่ตรงนี้ มึงเห็นไอ้เบเล่ไหมมึงเห็นไอ้เบเล่ปะ
ไหนไหนไหน เบเล่มึงลงมา เบเล่
ท้าผมเหรอ
ยังไงอะ
ลงก็ได้เอาอึดอึดอะแด่แด่แด่
เอ้เนี่ย ไปอยู่นั้นไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้นอยู่ข้างหน้ากูได้อยู่
อะแด่ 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 ไม่ต้องท้าไม่ย้ายลงอยู่แล้ว
ย่าไปไหน
คนจริง พี่เข้าใจว่าคนจริงไหม คนจริงต้องลงรู
เออ
รูรูทักรักเธอ
ว่า ข้างใช้ได้เลย
อื อสเต็ปอุ้ยหยัดแม่เอ้ยมีบอลไปทางนั้นเอ้ยเกือบเกือบ
เฮ้ย
เกือบแล้วเมื่อกี้
เอ้ย
กูต้องดักให้ได้
อาร์มโดมา เราอยู่
เอ้ย
สบายอีกตรงนี้ที่เดิม เรามานั่งนั่งชุมนุมกันนั่งชุมนุมกัน
จะไปไหน
นั่งชุมนุมกันเออ
ไปไหน
เราเราไม่ต้องรีบใช่ไหม เราสายชิวอยู่แล้ว พี่ไอไอตัวเดิมเลยไอวานิลามเอาไป
ไอ้สัส มึงจะขโมยทำไมเนี่ย
เฮ้ยเรามาอยู่นี่แหละ
เฮ้ย
เราเราไม่ต้องรีบ
เอ้ยเอ้ยใครบักใครบักใครบัก
เฮ้ย
เฮ้ยเรามาเรามารวมนี้หมดเรามารวมนี้หมด
ตาย ไอ้เหี้ยมันแหลก
เรามารวมนี้หมด
มันแหลก
เฮ้ยมา
มันแหลก
ปอนออก
มันแหลก
ปอนออกไป
เฮ้ยมันขี้โกงอ่ะ
เอา <coughs> แล้วมึงจะเอาเขาทำไมวะพี่เขาจะจบแล้วอีกสองวินมันอ่ะ
นี่สะพานละสารสินเหรอมึงอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวหลุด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 หัวแตก
สะพาน สะพานเหรอ สะพานเหรอสะพานเหรอตาลิบัน
โอ้จูด โอ้
ไอสัตว์หน้ากากหลุด
ด
ย่าตายยังวะ
ยังครับผมไม่ตายหรอกถ้าพี่ฟันผมได้นะ
ไอ้ยาหน้ากากหลุด เมื่อกี้ยาหน้าไอ้นี่หลุด
พี่ไอ้ เอาไปเลย
หมวกหลุด
ขอย่าคนเดียวอ่ะจริงๆ
เอาไปเลยห้าเจ็ดสิบห้าเชลถ้าพี่ฟันผมได้
ตื่นแล้ว
จริงๆถ้าพี่ไอ้ฟัน
วิเชีย
ฟันผมได้พี่เอาไปเลยฮะเจ็ดสิบห้าเชล
เฮ้ยบอลไอ้ย่าป่ะวะย่าเนี่ย
เอาถ้ากูฟันได้อะ ถ้ากูฟันได้อะ
ผมให้จริงๆไม่เคยโกหกพี่ไปดูคลิปก่อนหน้าผมดิ
น้องเขาจะพูดอะไรเลยอยู่ดีมันก็ไปตัดสิทธิ์เขา
อืดกุกมอบอืดอืดอืด
ใครเชือดกูวะเดี๋ยว
อื ด ได้ยินเสียงระเบิด
เนี่ย
ฟ้ามันปก อะไรไอ้บาเบอร์ไอ้บาเบอร์เราเห็นไอ้บาเบอร์เย้าหายแล้วดูดิความความไวเป็นของปีศาจจริงๆอ่ะ
มึงไม่ไหวแล้วมึงแหลกแล้วนะ
ไม่ได้แหลกหรอกพี่เฮ้ยได้ยินเสียงตีนเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
อู้ อู้ไอ้บาเบอร์
ตาลิบันตาลิบัน
ไอ้บาเบอร์
ไหนตาลิบันก่อนขอ
ไอ้บาเบอร์
ตาลิบันตามกูมาตามกูมา
ยากก่อน
ไอ้บาเบอร์
ตาม ตามกูมา
ที่ผมที่ผมกล้าท้าก็เพราะผมรู้ไงว่าพี่ยังไงพี่ก็ฟันผมไม่ได้
ขอยากก่อนแล้ว
ไอ้ถ้ากูฟันได้อะย่า
แล้วใคร
เก็บ
ยายาไอ้เมฆถ้ามึงเก็บกระเป๋าไปส่งอีกรอบนึงกูเตะออกแคนแน่นอน อยากเรียน
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไล่กันแล้วกูเอาคนเดียวแล้วเนี่ย
เฮ้ยออกดิเมฆ
เนี่ยกูเอาตาลิบันเนี่ย
เอายากคนเดียวเนี่ย
เมฆออก
กูเอาตาลิบัน
โอ้ย
ยากเดียวใช่ไหม
ได้เอ้ยพี่พี่ไอหันกลับหลังมาดิ
เออ
ไหนอะ
ย่าอยู่นี่ปีนกระไดอยู่
ไอ้ซ่า คนนักบอลไล่อยู่
ไป
ย่าอยู่นี่ปีนกระไดอยู
ว่ามึงจะ
่
ไม่มึงจะเห็นได้ไง จะเห็นชื่อได้ไงมันเมื่อไม่เห็นก็ฝั่งตรงข้าม
เนี่ย
อืม
พี่ต้องสังเกตเปเล่ผม ผมใส่อยู่คนเดียว
กูเปิดก่อน
ถ้าเบลเล่หลุดอ่ะ
หลุดก็ผมกลม
ถ้าเบลเล่หลุดจะสังเกตได้ไง
ผมก็กลมกลืนไง ผมก็กลมกลืนกับธรรมชาติ
เปิด เปิดไปมันก็ไม่เห็นเปล่าวะ
อุ้ยกดผิดเจ็ดแม่กดผิดกระโดดทะลุมาเลย
มาแบบเวลาชี้ชื่อไง
มันไม่เห็นนะ
เห็นพี่ถ้าเวลาใกล้ตัวแล้วจะเป็นชื่อสีแดง เฮ้ยเรามารวมกันที่นี่ทุกคนมาประชุมกันก่อนแต่อย่าดักรูกูขออย่างเดียว
ไปไปนู่นไปนู่นไอ้เหี้ยข้างหลังมึงอ่ะเมื่อกี้อยู่กันเป็นกอเลยสัส
เฮ้ยอย่าบังทางเออเออไอ้บิ๊กอยู่นั่นแหละบิ๊กบังให้พี่อย่าอย่าให้พี่ตายวิสุดท้ายแล้ว มาแล้ว
มึงออกมามึงออกมาตาลิบันตาลิบัน
โอ้ยเอ้ยมึงอย่าดักมึงอย่าดักอะไรดิอุ้ย
ตาลิบัน ตาลิบันเอาดิเอาดิ
อุ้ยไอ้บาเบอร์ติดตรงนั้นติดตรงนั้น
ไอ้เหี้ย มึงไม่ออกมาแล้ว
ไอเปลี่ยนจากไอ้บาเบอร์เป็นไอ้บาโง่ อันแดบ
ไปช่วยช่วยไม่ได้
เฮ้ยมาบล็อกบล็อกให้พี่หน่อยมาบล็อกตูดให้พี่หน่อยเร็ว เร็วเร็ว
เนี่ย
ลงว่าสมาชิก
ตอนไหนวะ
สมาชิกบล็อกหน่อยสมาชิก
เบเล่เบเล่
สมาชิกบล็อกหน่อย บล็อกหน่อยเออ body block หน่อย
เจ็ดสิบห้าเชล
เจ็ดสิบห้าเชียวเจ็ดสิบห้าเชียว
เจ็ดสิบห้าเชลเนี่ย
อะไรไอ้บาร์เบอร์ทำอะไรครับหันหลังมาสิครับไอ้บาร์เบอร์
กูเล่นลูกกระจอกก่อนลูกกระจอกก่อน
นี่มันอยู่นี่บอลมันอยู่นี่
ความพยายามสูงมาก
สิบห้าเชียว
เจ็บเดียวเจ็บ
กูเล่นลูกกระจอกก่อนเนี่ย
ย่า
พี่ไอ้อะตอนนี้ขึ้นเลยเป็นร้อยหนึ่ง sub
อะไรมึงไอ้จริงว่า
อีสัตว์ร้อยเชียวร้อยเชียว
ร้อยบาทไม่ใช่ร้อยเชลพี่ร้อยห้าสิบเชลอะร้อยห้าสิบเชลเอ้ยอย่าบัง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 
มา มา
เพื่อนร้อยบาทไม่ได้คนอื่นแล้ว
อย่า อย่าบัง
ได้แต่โอ้ไม่เล่นนั่นแหละ
อย่าบัง อย่าบังเขาดักหน้าวะเนี่ยน่ากลัว เอ้ยดูหลังให้หน่อยดิมายัง เฮ้ยซานซานอย่าบังซานออกวิ่งซาน
ไหนวะ
ซานชิดซ้ายก่อนชิดซ้ายก่อน
เฮ้ยกูขึ้นไม่ได้
ออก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 
ไอ้จัด
โอ้ จังหวะนี้นะท่านผู้ชม
วะเนี่ย
ร้อยห้าสิบเชลนะครับไอ้บาร์เบอร์
ไอเบอร์จะครอบของ
โอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วตาลิบันแล้วกูเจอตาลิบันแล้ว
ชัดเลย ชัดเลยเอ้ยอย่าบัง
เจอตาลิบันแล้ว
อย่าบัง
สายนัวสายนัวตาลิบัน
อย่าบัง
ไหนวะ
อย่าบัง
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
อย่าบังอย่าบังอย่าบัง
กูเจอแล้ว
เออ
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว
เออ
ร้อยบาทร้อยบาท
กูเจอแล้วตาลิบัน
เออเออ
ตาลิบัน ตาลิบันตาลิบันตาลิบัน
ได้กู ได้กู
ตายหายสิบวิสุดท้ายมึงก็ช่วยกูไม่ได้เฮีย family เรียบร้อย โอเคครับ คลิปนี้ก็พี่ไอซ์ชนะนะครับก็
เออไปเปย์หญิงไงเอาวีไป
อ่านะครับเราเราจะเอาให้พี่ไอซ์บาร์เบอร์พี่ไอซ์จะแจกคนในคลิปไหมล่ะในคลิปพี่อ่ะ
เออไม่คนในคลิปมึงเลยเนี่ยโพสเลย
เออ คลิปพี่ดีกว่า
ซื้อสดโพสเลย
คลิปผมทำกิจกรรมไว้เยอะ
ไอ้คลิปมึงนั่นแหละ เห็นเป็นไรเลยคลิปมึงเลยคลิปมึงเลย
นี่คนจริงว่ะ
เออคนจริงไง
อ่าก็จริงสองพันสิบเจ็ดนะครับ
last shot กูไง
พี่ไอบอกพี่ไอไม่เอา
<laughs> last shot กู
ให้แจกให้แจกในคลิปเราเลยนะครับก็นะครับใครที่อยากได้อ่าบัตร Garena Shell ที่ผมกดจาก Gamer Lock Shop ก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แล้วก็ไป sub ช่อง YaTalibn แล้วก็ไอบาร์เบอร์นะครับผม
คอมเมนต์ว่าคอมเมนต์ว่า เอฟ ซี พี่ไออะ
เออคอมเมนต์ว่าเอฟ
คอมเมนต์ว่ายากกากคอมเมนต์ว่า
ซี พี่ไอละกันนะครับ
คอมเมนต์ว่ายากกาก
อ่าใช่ใช่คอมเมนต์ว่ายากาก
ไม่กากนะพี่โอ้โห
ยากกากยากกาก
ยากาก
พี่ไล่ยันหอบอะบอกเลย
อะไรกัน
หอมหาอะไรเงี้ย
หอบกินน่ะนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไอบาร์เบอร์นะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับ บ๊ายบายครับผม